เคลียร์ชัดทำนายดวงช่วงครึ่งเดือนหลังโดยเฉพาะเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้ที่เกิดราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างวันนี้มีคำตอบอย่างชัดเจนครับ ก่อนหน้านี้ครับเปลี่ยนใจเปลี่ยนงานเปลี่ยนคนถึงแม้ว่าบางครั้งจะต้องเสียใจ คุณยังสามารถก้าวข้ามและสามารถเดินต่อไปได้ด้วยดีนะครับนี่เป็นเหตุผลครับที่ดวงของคุณกำลังจะขึ้นถึงขั้นสุดเพราะดาวประจำตัวของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ครับโคจรได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีครับ จำเอาไว้ดีๆครับจงใช้ความนิ่งความเฉียบและความกล้าในแบบฉบับของคุณจะสร้างชัยชนะแบบทรงพลังให้กับตัวของคุณเองนอกจากนี้ครับดาวเจ้าเรือนกัมมะ โคจรทับราศีของคุณเรียกว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการงานที่ดีมีเงินที่ดีเพียงแต่ว่าดาวพระพุธครับยังโคจรเป็นวินาศกับดวงชะตาอยู่นะครับการสื่อสารอาจจะผิดพลาดกับคนใกล้ชิดระมัดระวังครับเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ในช่วงนี้ได้ครับ